สวัสดีค่ะ แม่มุ้ยคนไกลบ้าน Lifestyle by mui ค่ะมื้อนี้สิพาไปเล่นน้ำทะเลค่ะ มาค่ะมื้อนี้พร้อมเลยค่ะ เสื้อสำหรับว่ายน้ำค่ะบ่มีชุด two piece หรือ one piece คือเพิ่นเนาะค่ะบ่กล้าใส่ค่ะ หุ่นบ่ดีก็เลยบ่กล้าใส่ one piece หรือ two piece ค่ะมื้อนี้ก็เลยสิใส่เสื้อตัวนี้ค่ะ กับมีหมวกหนึ่งใบนะคะ prop มื้อนี้ค่ะ แว่นกันแดดค่ะทาครีมกันแดดเรียบร้อยแล้วค่ะ มาค่ะ แม่มุ้ยสิพาไปเล่นน้ำค่ะ บรรยากาศเล่นน้ำค่ะมื้อนี้ มาเด้อค่ะ มาเล่นน้ำนำกันกับแม่มุ้ยเด้อค่ะ มื้อนี้แดดงามค่ะ เห็นน้ำทะเลแล้วอยากเล่นน้ำทะเลค่ะ เมื่อวานเพิ่นฝนตกนะคะ ฟ้าหลังฝนค่ะ มื้อนี้น้ำทะเลแคริบเบียน มาอยู่ทะเลกับผิวบ่ได้ขาวคืออยู่เมืองนอกคือเพิ่นนะคะ ผิวก็ดำคล้ำคือเก่าอะค่ะ แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ ร่างกายได้รับวิตามินซีค่ะ ไปเล่นน้ำนำกันค่ะ prop มื้อนี้ prop เต็มค่ะ prop เต็ม เตรียมพร้อมกับแดดค่ะ ทั้งหมวก ทั้งแว่นกันแดด ทั้งครีมกันแดดนำด้วยค่ะ กับทะเลใสๆสวยๆ เสื้อสีชมพูก็บ่ค่อยถืกคิงปานใดนะคะ แต่ว่ามันก็บ่มีเสื้อตัวน้อย นี่ค่ะบรรยากาศชายหาดค่ะ ข้างหลังนั่นเอง เราจะไปเล่นน้ำข้างหลังกันค่ะมื้อนี้แดดค่อนข้างที่สิแรงนิดนึงนะคะ แต่ว่าแม่มุ้ยก็ไม่หวั่นแม้วันมามากค่ะ เพราะว่าเตรียมพร้อมเบิดซุอย่างแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวเราก็สิไป ถามว่าอาบแดดคือเพิ่นบ่คือสิบ่อาบแดดดอกค่ะดำแล้วนะคะหมู่เพิ่นก็สิมักอาบแดดกัน แม่มุ้ยก็คือสิบ่อาบแดดดอกค่ะดำแล้วค่ะ หาดค่ะเบิ่งชายหาดเช้าๆเพิ่นก็เริ่มมาเล่นกันแล้วค่ะ เริ่มมาเล่นกันแล้ว เวลานี้ก็9 โมงเด้อค่ะ9 โมงเช้าแดดจ้าแฮงถ้าเป็นตอนบ่ายๆนี่ก็คือสิบ่ไหวค่ะ แดดร้อนแฮงเนาะค่ะ ขนาด9 โมงเด้อค่ะแดดยังส่ำนี้ค่ะ ถ้าบ่ายสิส่ำใดเนาะค่ะ กระเป๋าแม่มุ้ยก็เป็นกระเป๋าผ้าคือเก่าอะค่ะ เพราะอยู่นี่เขารณรงค์ให้ใช้ผ้ากระเป๋าผ้าค่ะ ถ้าสิบ่เอากระเป๋าผ้าก็เสียค่าถุงกระดาษค่ะ ถุงหนึ่งก็ประมาณ20 เซนต์มาค่ะ เตรียมพร้อมแล้วค่ะ กันแดดหน้าสิเกิดฝ้าหลายกว่าเก่าค่ะ ตอนนี้เป็นฝ้าแล้วก็สิเกิดหลายกว่าเก่า <laughs> พร้อมเต็มค่ะพร้อมเต็มมื้อนี้ค่ะ นี่ค่ะ หาดทรายสวยเหมือนเดิมค่ะ น้ำทะเลเพิ่นก็งามคือเก่าน่ะค่ะ นี่ค่ะหม้องแม่มุ้ยสิมาเล่นน้ำนี่ค่ะบ่ทันมีคนมา มาเด้อค่ะ มาเล่นนำกันเด้อแม่มุ้ยอยากมีหมู่เล่นน้ำคือเก่าค่ะมื้อนี้สิพามาเล่นน้ำทะเลค่ะ เป็นไดคะน้ำทะเลหมู่เกาะคาริบเบียนค่ะ เป็นน้ำทะเลของเติร์กไทคอสค่ะ เมืองติลาค่ะไผอยากเล่นน้ำมาเด้อค่ะ มาเล่นน้ำแม่มุ้ย มามาค่ะ เบิ่งค่ะพอบเต็มค่ะพอบเต็มกระโปรงค่ะ กระโปรงเสื้อสีชมพูค่ะ ปกติแม่มุ้ยบ่ค่อยมักเสื้อสีชมพูค่ะแบบได้ฟรีมาก็เลยต้องใส่นะคะ หมวกค่ะ5 ดอลค่ะ หมวกใบนี้ค่ะ กันแดดได้ค่ะ มาค่ะ มาเล่นน้ำทะเลนำกันค่ะ มาเลยตามมานะคะ อาบแดดบ่สินอนอาบแดดก่อนเด้อค่ะ นอนอาบแดดก่อน นอนอาบแดดคือเพิ่นก่อน อาบแดดค่ะ โอ้ยเพิ่นคืออาบแดดได้เหรอฝรั่งเพิ่นแหมแม่มุ้ยอาบแดดบ่ได้ดอกค่ะร้อนแฮงค่ะหน้าสิขึ้นฝ้าค่ะ นะคะ แต่ขอนอนแป๊บหนึ่งค่ะ ชิลๆแป๊บหนึ่งได้รับแสงจากวิตามินซีค่ะ นะคะ แสงจากวิตามินซีค่ะ ชิลๆค่ะ ชิลๆมาเด้อใครอยากเล่นน้ำว้าว หมวกค่ะพอบได้ใส่แล้วค่ะ ซื้อมา5 ดอลค่ะ แว่นตา เขาหนาบ่ฮึนะคะ มาค่ะ มานอนอาบแดดนำกันค่ะ ว้าว แดดกำลังร้อนๆเลยค่ะ สำบายสำบายเลยค่ะ ว้าว หาดทรายสวย เล่นน้ำทะเล ทะเลมีป่า ในนาก็มีเขาค่ะโอ้ย ไม่ใช่ทะเลมีทราย ในนาก็มีเขา บรรยากาศสวยๆค่ะ เห็นบ่คะ รอบล้อมด้วยทะเลค่ะ ชิลๆค่ะ โควิดนี่ค่ะก็เฮ็ดให้แม่มุ้ยได้มีโอกาสนะคะ ได้เฮ็ด YouTube นำเพิ่นนะคะ อยากลองเฮ็ดเบิ่งกันแบบอยากมานำเสนอค่ะ ว่าในหมู่เกาะท่องเที่ยวแห่งนี้ค่ะ เพิ่นมีหยังแน่ๆนะคะ แม่มุ้ยก็เลยได้โอกาสนี้นะคะ มาลองเฮ็ด YouTube ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะคะ ว่าอีกซีกหนึ่งของโลกนะคะ ว่าเฮาอยู่หม้องนี่มันเป็นจั่งใดจากแตกต่างจากบ้านเฮาบ่นะคะ แม่มุ้ยก็เลยได้โอกาสนี้ล่ะค่ะ มาเฮ็ด YouTube ให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ได้รับได้ชมกันผ่านจากเมืองไทยเฮารอบโลกนะคะ ว่าแต่ละหม้องแต่ละบ่อนเพิ่นเป็นจั่งใดแหน่นะคะหม้องคลิปวิดีโอแม่มุ้ยก็ที่ต่างๆที่เฮ็ดไปนะคะก็สิให้เบิ่งของในตัวเมืองของเมืองนี้อะค่ะ ว่าเพิ่นมีหยังให้เพิ่นมีหยังแหน่ๆเนาะค่ะ นะคะ มื้อนี้ก็ได้มาเป็นการแนะนำตัวนำค่ะ แบบชิลๆนะคะ แนะนำตัวแบบชิลๆมากค่ะ แต่ว่าคือว่าเพิ่นคืออาบแดดได้ค่ะ แม่มุ้ยอาบแดดได้จักนาทีบ่ฮู้ค่ะ ดำแล้วค่ะ โอเคค่ะ มาค่ะ แม่มุ้ยสิพาไปเล่นน้ำ เล่นน้ำทะเลค่ะ อาบแดดชิลๆค่ะ เบิ่งบรรยากาศค่ะ ชิลๆกับบรรยากาศทะเลเนาะค่ะเนาะ มาเล่นน้ำทะเลนำกันค่ะ ไปว่ายน้ำค่ะ โอเคค่ะ ตามมาเลยค่ะ มาเล่นน้ำนำกันค่ะ ชุดว่ายน้ำค่ะ ชุดว่ายน้ำ บ่มีทูพีซคือเพิ่นหรือวันพีซอะค่ะ อันนี้ก็เป็นทูพีซค่ะ กางเกงขาสั้นกับเสื้อยืดนั่นเองนะคะ กางเกงขาสั้นกับเสื้อยืดก็มาเล่นน้ำค่ะ มาเลยค่ะ ตามมาเล่นน้ำทะเล มาเลยค่ะ น้ำเงินนะคะ มาเลยค่ะ เล่นน้ำกัน โอเคค่ะ แม่มุ้ยก็มาเล่นน้ำส่ำนี้ละค่ะ ขอลาจากเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชม แดดเริ่มมาละค่ะ แดดไล่แล้ว แดดเริ่มฮ้อนแล้วค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ แม่มุ้ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แม่มุ้ยนำแน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย